ซื้อกล้วยมาหนึ่งหวีค่ะคุณผู้ชม ยี่สิบห้าบาท เดี๋ยววันนี้จะต้มนะ มันไม่ค่อยหามแล้วนะคุณผู้ชม ออกจะนิ่มๆหน่อยๆ จะต้มเอาไว้ทานค่ะ ลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะจ๊ะ พออายุเริ่มจะมากขึ้น ก็จะสรรหาอะไรที่มันดีต่อสุขภาพนะคะคุณผู้ชม ช่วงนี้ไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดนี่ก็สูงมาก เราก็ต้องมาลดตัวไขมันและคอเลสเตอรอลค่ะ ก็ควบคุมดูแลเรื่องอาหารเนาะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มกันนะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กล้วยลงไปเลยนะจ๊ะ มื้อเดียวทานไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะคุณผู้ชม ใส่เกลือนิดนึงนะ ได้แล้วนะคะคุณผู้ชม เปลือกแตกแล้วค่ะ เราก็ปิดไฟเดี๋ยวเราเอาขึ้นแล้วก็ให้มันเย็นๆสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ในกล่องเพื่อที่จะเก็บไว้ทานได้นะคะ ให้มันสะเด็ดน้ำนะจ๊ะได้แล้วค่ะคุณผู้ชม มา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะจ๊ะ เอาลูกที่มันแตกๆก่อน นี่ลูกนี้เลย นี่ อืม อร่อย ค่ะคุณผู้ชม นี่ เราก็ได้แล้วนะ เก็บเอาไว้ทานได้นานเลย เพื่อสุขภาพค่ะ